おー、熱い。จะเหลือแค่กินค่ะ คือหน้าตามัน ของอาเนียคุณดี
ส
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นช่อง Viview ขอ Vlog in Japan นะคะ ก็จะเป็นการแชร์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นในแบบของเราค่ะ
皮ついてるなら皮食べる。
วันนี้วันหยุดนะคะ เราก็รีบตื่นขึ้นมาแต่เช้ามาทำกับข้าวก่อนออกจากบ้านกันค่ะ
全部OK。先に皮ね。
そう。一つ欠点があって、油いっぱいになるので、途中で油捨てるか、その下側、
本当にこれ外す。
そう、その方がいい。
ป่ะ
外していいよ。
เออเอามา外すなら。こう。おー、熱い。そうだね、プリヒした。
そりゃそうだよ。プリヒートしてるのに。
めっちゃ仕事ことが。
プリヒート。
โอเค
じゃあ
ก็ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมายำผักกันนะ
เมนูยำผักนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่ชื่นชอบอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะ
ได้
ก็จะใช้ผักกุยช่ายต้นหอมญี่ปุ่น แล้วบางทีก็มีใบงาผสมด้วยนะคะ การยำก็คล้ายๆสไตล์เกาหลีค่ะ แต่เราจะใช้ผงสำเร็จรูปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมนะคะ
ผงสำเร็จรูปนี้นะคะ ก็จะมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่นทั่วไปค่ะ
กุชิ
เป็นผักกุยช่าย แล้วก็เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปมายำกันเลยค่ะ วิธีการยำนะคะ เราก็จะใช้เป็น ตัวนี้แทนค่ะ ซองผงสำเร็จรูปอะค่ะ ของด้านในมันก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เราก็ ใช้แค่1ซอง มันลงไปเลย ใส่ไปทั้งหมดเลย เป็นน้ำมันงานะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำมันงาแบบเผ็ด อันนี้ก็จะพริกผงเพิ่มเติมค่ะ ถ้ายังไม่เผ็ดพอ อันนี้กะปริมาณเราไม่มีปริมาณที่แบบ เดี๋ยวเพิ่มพริกลงไปหน่อยค่ะ มันก็จะออกรสชาติ เค็มๆหรอ ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวใส่พริกเพิ่มค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูกระทะร้อนของแฟนเราเองค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีเมนูกระทะร้อนมาเรื่อยๆค่ะ บางส่วนก็เหลือจากที่กินเมื่อวานนะคะ วัตถุดิบยังมีอยู่ก็เลยต้องเอามาใช้ให้หมดค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ โอ้ โยย ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นเมนูข้าวเช้าวันนี้ค่ะ น่ากินมากเลย คืออันนี้แฟนกำลังฮิตกระทะตัวนี้นะคะ เลยหาแต่เมนูที่ใช้กระทะแบบนี้ค่ะ ลองชิมกันค่ะ これソース入れた。これ好き。
うん。
โอ้ Friday มาที่ยูนิโคลนะคะ พอดีว่าจะมาหาซื้อชุดนอนค่ะ แต่ว่ามีแต่แบบหนาวๆทั้งนั้นเลย ไว้ไปดูที่อื่น เรามาดูชุดนอนที่มู คือมาได้ที่MUJIมากกว่า คืออยากใส่ได้ทุกฤดูกาลค่ะ เอาเนื้อผ้าแบบไม่หนามาก จะเหลือแค่
คือที่ญี่ปุ่นนะคะมันจะมีหลายฤดูค่ะ เราก็พยายามหาชุดนอนที่มันใส่ได้ทั้งฤดูหนาวฤดูร้อนค่ะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปค่ะ
เราลองซื้อกระเพรามูจิไปกินค่ะ คือหน้าตามันดูดีมากเลยอะไอ้หน้าตาแบบซองนะ これ何อ๋อจะไม่ต้องพิมพ์ โอ้กะเพรา Global Work นะคะ มันดีมาก เราเจอร้านที่จะซื้อแล้วค่ะ แบบเราตามหามานานมากที่เป็นเนื้อผ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย อ่านว่าอะไรนิดเหรอ คือมันดีมากแล้วราคาแบบ ถูกมากเลยค่ะสำหรับที่ญี่ปุ่น วันนี้เรามาลองเมนูนี้กันค่ะ เป็นเมนูบลูคาปูชิโน่นะคะ นี่ค่ะก็ได้มาแล้วนะคะ มาชิมกัน อร่อย มันจะมีพวก เขาเรียกว่าอะไรเหลืองๆ พัมกิน ก็อีกอันนะคะ เป็นขนมเค้ก อู้ซื้อมาหนึ่ง ของเลยด้าน คนเยอะมากๆ ชอบมากเลย มีแค่ ปีกไก่เล็กๆแบบนี้
うん、どっちも大体同じ。
これか。
これは魚ルー。
ไม่ได้ เป็นขนมที่ชอบนะ เฮ้ย นั่นนี่ชีโดโกคาระอะไรอ่ะ เป็นอันนี้ เป็นช่วง จริงๆอยากได้ไซส์ S มากเลย
冷蔵庫にしまった方がいいみたい。今は。
สีน่ารักมากคาวาอี้สุดๆโอ้ยคาวาอี้
これかわいいじゃない。
โอ้ยคาวาอี้ยาบาย โอ้ย
明日とゴミの日だもんね、大丈夫。
นี่เป็นของMUJIนะคะ นี่ก็จะเป็นของ น่ารักมากค่ะ良い店にこれよかった
有名な店だよ。
อันนี้ของแฟนนะชุดทำงาน <laughs> พนักงานตัดสั่ง มาลุ้นกันค่ะว่า เจ้าสิ่งนี้มันคืออะไร เดี๋ยวแกะกันเลยค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะอีกตัวว่าจะเป็นใครเราแกะแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะ สรุปเราไม่ได้น้องอาเนียเลยนะคะ ได้เพื่อนของอาเนีย คุณดิสมอนแอน คุณโยโยรุโยรุ <laughs> กับข้าวเย็นนี้นะคะ และนี่ก็เป็นกับข้าวมื้อเย็นของเราวันนี้ค่ะ เป็นผัดมาม่าเกาหลีค่ะ
มาม่าอร่อยมากค่ะ
あ、ちょっと辛いんだ、これ。久しぶりに食べた、これ美味しい。
何これ。
マスタード。
うん。
酸っぱいよ、クリアだ。
มาม่าเกาหลีซองนี้ค่อนข้างเผ็ดเลยค่ะ
อืม
เป็นซองสีน้ำตาลค่ะ
เปรี้ยว
จำชื่อไม่ได้แล้วด้วย วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ
海苔一緒に食べたら
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ああ、
อร่อย
やばい、これ。